สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับมาพบกันนะครับกับช่องวสันต์พระเครื่องนะครับผมอีกเช่นเคยนะครับผมลงคลิปทุกวัน ไม่ทุกวันครับผม <laughs> ลงคลิปเวลา 9 โมงของทุกวันนะครับพี่ๆครับวันนี้นะครับผมรายการละ 300 ทุกรายการนะครับพี่ๆนะ300 ทุกรายการเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มที่รายการที่1นะครับผมฝากพี่ๆนะครับผมจำ EP จำรายการนะครับจะได้หาพระให้พี่ๆทุกท่านได้ถูกนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มที่รายการที่1เลยนะครับผมรายการที่1นะครับขออนุญาตขยับกล้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับ ครับผมยังไงก็ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะครับผม 0832175542 นะครับพี่ๆนี่นะครับผมถ้าพี่ๆแล้วก็จะมี QR code ตรงนี้นะครับผมสามารถแคปหน้าจอนะครับผมแล้วก็สแกนได้เลยนะครับผมโทรหรือว่าไลน์ก็ได้นะครับผมเป็นเบอร์โทรหรือว่าไลน์ก็ได้นะครับขออนุญาตขยับกล้องเข้าไปหน่อยนะครับผม รายการที่1นะครับพี่ๆครับรายการที่1นะครับผมจะเป็นเหรียญปู่ทวดนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมเลี่ยมกันน้ำนะครับผมเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับรายการนี้ครับพี่ๆครับรายการที่1นะครับ ครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปรายการที่2นะครับผม รายการที่2ครับจะเป็นตะกรุดนะครับพี่ๆนะจะเป็นตะกรุดนะครับผมมีรอยจานมาด้วยนะครับตะกรุดหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับผม รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่2นะครับ พี่ๆสนใจรายการไหนนะครับผมแอดไลน์ได้เลยนะครับผมขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รายการที่2นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่3นะครับผมรายการที่3จะเป็นพระอุปคุตนะครับผมรายการที่3นะครับจะเป็นพระอุปคุตนะครับ อยู่ในหอยนะครับพี่ๆนะ รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่3นะครับผมรายการที่3ครับ ครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่4นะครับผมรายการที่4ครับจะเป็นเหรียญปู่สุขนะครับผมเหรียญปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเลี่ยมเปิดหน้านะครับพี่ๆนะ รายการนี้ครับพี่ครับรายการที่4นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่5นะครับรายการที่5จะเป็นพระปิดตานะครับผมพี่นะจะเป็นพระปิดตานะครับผม พระปิดตาหลวงพ่อทานะครับพี่ๆนะหลวงพ่อทาครับ รายการนี้นะครับโอ้โหผิวสวยๆนะครับผิวสวยนะพี่ๆนะนี่รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่5นะครับผมรายการที่5นะครับ ต่อที่รายการต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่6นะครับพี่ๆนะรายการที่6ครับพี่ๆจะเป็นเหรียญพ่อแดงนะครับผมหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมปี2500ปี2503นะครับปี03นะพี่ๆนี่นะครับด้านหลังแบบเป็นยันนะครับจะเป็นยันหลวงพ่อเลยนะครับเรียมกรอบมาสวยงามเป็นกรอบกันน้ำนะครับพี่ๆนะ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับจะเป็นรายการที่6นะครับผมรายการที่6นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการต่อไปรายการที่7นะครับรายการที่7นะครับผมจะเป็นพระกริ่งนะครับพี่ๆนะจะเป็นพระกิ่งเขาตะเขานะพี่ๆนะนี่ ปี16ครับพี่ๆครับกิ่งเขาตะเขานะ เพชรบุรีนะครับผมจังหวัดเพชรบุรีครับผม นี่เลยนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่7นะครับรายการที่7นะครับผมใต้ฐานอุดกริ่งนะครับใต้ฐานอุดกริ่งนะครับ นี่นะ ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นรายการที่8ครับผมรายการที่8นะครับรายการที่8นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพี่ๆนะหลวงพ่อเงินนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับพี่ๆครับจะเป็นรายการที่8นะครับพี่ๆนะรายการที่8นะครับผมสนใจรายการไหนนะครับผมทักเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผมหรือว่าพี่ๆอยาก ได้รายการไหน สนใจรายการไหนหรือว่าต้องการพระยังไงก็บอกน้องได้เลยนะครับผมเผื่อผ่านหูผ่านตาเข้ามาจะได้ส่งรูปให้ดูนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับจะเป็นรายการที่8นะครับรายการที่8นะครับ นี่เลยนะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่9นะครับผมรายการที่9ครับพี่ๆครับ รายการที่9นะครับผมจะเป็นเพราะพระผงของขวัญนะครับพี่ๆหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับพี่ๆนะอันนี้จะเป็นรุ่น2นะครับผมจะเป็นรุ่น2นะพี่ๆรายการนี้ครับรายการที่9นะครับผม ต่อที่รายการต่อไปเลยนะครับรายการต่อไปรายการที่10นะจะเป็นแหวนนะครับผมจะเป็นแหวนนะครับพี่ๆจะเป็นแหวนนะชิ้นนี้จะเป็นงานะครับผมนี่จะเป็นงานะครับ รายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่10นะครับพี่ๆนะ จะเป็นงานะครับผม เนี่ย นะครับ รายการที่10นะครับพี่ๆนะต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่11นะครับพี่ๆนะรายการที่11ครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ นะครับผม รัตนากรนะพี่ๆนะเหรียญพ่อคูณนะครับปี08นะครับผมวัด บูรพารามนะครับผมวัดบูรพารามจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่ๆนะปี08นะครับพี่ๆนะเหรียญนี้สวยนะครับดูดิ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับจะเป็นรายการที่11นะครับผมรายการที่11นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่12นะครับผมรายการที่12ครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับผมเป็นเหรียญหัวโตนะพี่ๆนะหลวงปู่ทวดนะครับผมนี่เหรียญปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผม วัดช้างให้นะครับพี่ๆนะที่ระลึกเท ในการหล่อรูปเหมือนนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ ตามหลังเหรียญเลยนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่12นะครับรายการที่12ครับผม ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่13นะครับผมรายการที่13จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผมเหรียญหลวงพ่อโสธร2460นะพี่ๆนะเนื้อทองแดงนะครับผมด้านหน้าปิดทองด้านหลังปิดทองเช่นเดียวกันนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่13นะครับรายการที่13นะครับ นี่เลยนะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่14นะครับผมรายการที่14นะครับผมจะเป็นรูปหล่อนะครับ นี่นะ จะเป็นรูปหล่อนะ รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่14ครับผมรายการที่14นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับพี่ๆนะ จะเป็นราหูนะครับผมพระราหูอมจันทร์นะครับผมจะเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับพี่ๆนะอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเป็นที่ไหนนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่15นะครับผมรายการที่15ครับ ราหูนะ ต่อที่รายการต่อไปเลยนะครับผมรายการต่อไปจะเป็นรายการที่16นะครับผมจะเป็นปลัดขิกนะครับผมจะเป็นปลัดขิกหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ชิมพีนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่16นะครับพี่ๆนะรายการที่16นะครับนี่นะครับผมค้าขายนะครับพี่ๆนะปลัดขิกนะครับ หลวงปู่โตนะจานมารอบเลยนะครับผมจานมาล้อมรอบเลยนะครับ รายการที่16ครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นรายการที่17นะครับผมรายการที่17ครับพี่ๆครับ รายการที่17จะเป็นพระพิมพ์นางพญานะครับนี่นะจะเป็นพระ พิมพ์นางพญานะครับผม สวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ ผมจะไปช้าๆนะครับผมให้พี่ๆได้ดูรายละเอียดกันนะครับ รายการนี้นะครับผมรายการที่17นะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมรายการที่17นะครับผม เดี๋ยวเลยจะ18อย่างเดียวเลยรายการที่17ครับพี่ๆครับพระพิมพ์นางพญานะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นรายการที่18นะครับผมรายการที่18จะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับพี่ๆนะนี่จะเป็นรูปหล่อพระชัยวัฒน์นะครับพี่ๆเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะ มีกิ่งนะครับผมอันนี้จะมีกิ่งด้วยนะครับผมเป็นพระชัยวัฒน์นะครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่18นะครับผมรายการที่18นะครับสวยๆนะครับพี่ๆครับดูนะ สวยๆเลยเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะครับนี่นะจะเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมรายการที่ 18 นะครับผมรายการที่ 18 นะต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ 19 นะครับผมจะเป็นเหรียญพระโพธิสัตว์นะครับผมหรือเหรียญพังพระการนั่นเองนะครับผมนาคปก7เศียรนะครับ เลี่ยมกรอบอย่างหนาเลยนะครับผมเลี่ยมกรอบอย่างหนาสวยงามนะครับพี่ๆนะผิวเดิมๆเลยนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับจะเป็นรายการที่ 19 นะครับผมรายการที่ 19 นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ 20 นะครับผมรายการที่ 20 จะเป็นพระปิดตานะครับพี่ๆนะจะเป็นพระปิดตานะครับผมด้านหลังเป็นยัน5นะครับผมจะเป็น เนื้อผงมวลสารนะครับพี่ๆนะเนื้อผงมวลสารนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่ 20 นะครับพี่ๆนะรายการที่ 20 นะครับพี่ๆท่านใดนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆของทางช่องวสันต์พระเครื่องนะครับผม นะครับรายการนี้รายการที่ 20 นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ 21 นะครับผมรายการที่ 21 ครับพี่ๆครับจะเป็นปู่ทวดนะครับผมอันนี้จะออกวัดรอนนะครับผมนี่นะปี 09 นะครับผมออกวัดรอนด้านหลังเป็นยันพุทธซ้อนนะพี่ๆนะยันพุทธซ้อนนะครับผมเป็นผิวเนื้อทองเหลืองผสมนะครับรายการนี้ครับพี่ๆครับจะเป็นรายการที่ 21 ครับผม รายการที่ 21 นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ 22 นะครับผมรายการที่ 22 ครับพี่ๆครับเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับผมหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับผมเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน นะด้านหลังมีเลขโค้ด run number ด้วยนะครับผม <coughs> รายการนี้นะครับรายการที่ 22 นะครับผมรายการที่ 22 ครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ 23 นะครับผมรายการที่ 23 ครับพี่ๆครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะพี่ๆนะนี่นะรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะครับผม รายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่ 23 นะครับผมรายการที่ 23 ครับ รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นรายการที่ 24 นะครับรายการที่ 24 ครับพี่ๆครับองค์นี้น่าสนใจมากเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับเพราะเป็นพระกิ่งเชียงแสนนะครับพี่ๆนะจะเป็นพระกิ่งเชียงแสนนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ 24 ครับผม แต่ก็ ตามอายุการใช้งานนะครับผมตามอายุการใช้งานเลยนะครับผมอาจจะดูสึกมีบางจุดที่สึกไปบ้างนะครับผม นี่นะครับผมแต่ถ้ามองเรื่องความเก่าผมมองว่าสวยนะครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับรายการที่24นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผม จะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับพี่ๆนะจะเป็นพระชัยวัฒน์เจ้าคุณมานะครับรายการ นี้รายการที่25นะครับผมรายการที่25เป็นรูปหล่อนะครับผม ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับรายการนี้ โอ้โหแต่มีตำหนิที่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผมนี่นะมีตำหนิตรงนี้นิดหนึ่งนะครับรายการนี้นะครับรายการที่25นะครับผม ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่26นะครับรายการที่26ครับพี่ๆครับนี่นะ เป็นเหรียญปี04นะครับพี่ๆนะเหรียญปี04นะครับ โอ้ นี่ จะเป็นพระพุทธวิถี นายกนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่26นะครับผมรายการที่26นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมนี่จะเป็นพระปิดตานะครับ จะเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่27นะครับผมรายการที่27นะ นี่ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่28นะครับผมรายการที่28ครับผมจะเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะครับผมจะเป็น สายเขาอ้อนะครับพี่ๆนะสายใต้เลยนะครับผมเนื้อเก่านะพี่ๆปีน่าจะลึกอยู่นะครับรายการนี้รายการที่28นะครับผมรายการที่28ครับ นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่29นะครับผมรายการที่29เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะครับผมเหรียญหลวงปู่สวงนะครับรุ่นหนึ่งนะครับพี่ๆนะ นี่ จะเป็นเหรียญพระอาจารย์รัตนชัยนะครับผม วัดดงเทพนิมิตรนะพี่ๆนะปลุกเสกนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่29นะครับผมรายการที่29เลย นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่50นะครับผมจะเป็นพระร่วงนะครับผม จะเป็นพระร่วงนะครับผมเป็นเนื้อชินนะพี่ๆนะเป็นเนื้อชินสนิมแดงนะครับพี่ๆเนื้อชินสนิมแดงนะครับผมด้านหลังนี่สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพี่ๆที่ชอบชื่นชอบนะครับผมพระกุพระเครื่องเครื่องรางนะครับผมหรือว่าพระเครื่องสามารถติดต่อช่องวสันต์พระเครื่องได้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่20รายการที่30นะครับพี่ๆครับรายการที่30ครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่31นะครับ รายการที่31ครับพี่ๆครับจะเป็น เหรียญหลวงพ่อสุดหลวงพ่อสุดนะครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับพี่ๆนะเหรียญอาจจะลอกไปบ้างนะครับนี่นะ ปี17นะครับผมเหรียญปี17นะครับ นี่ รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่31นะครับนี่นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่32นะครับผม รายการที่32 รายการที่32จะเป็นตะกรุดนะครับผมโหดอกใหญ่นะพี่ๆนะจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะครับผมนี่นะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับรายการนี้นะครับพี่ๆครับ จะเป็นรายการที่32นะครับนี่ นะครับผมรายการที่32นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการต่อไปจะเป็นรายการที่33นะครับผมจะเป็นเหรียญฉัตรนะครับผมนี่นะเป็นเหรียญฉัตรนะครับผมด้านหลังจะเป็นช้างนะครับผมด้านหลังเป็นช้างครับรายการนี้รายการที่33นะครับพี่ๆครับรายการที่33เลยนะครับผม นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่34นะครับผมรายการที่34นะครับ นี่นะจะเป็น รายการนี้นะครับพี่ๆครับจะเป็น พระกุนะครับผมกุจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมอันนี้จะเป็น พระชินสีนะครับพี่ๆนะนี่หลังลายผ้าเลยนะครับ เป็นพระกุพระชินสีนะครับรายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่33นะครับพี่ๆนะโอ้ยสวยเก่าดีเลยนะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับผมเดี๋ยวอารมณ์ค้างนะครับรายการที่35นะครับผมรายการที่35องค์นี้สวยนะองค์นี้สวยเลยนะครับผมจะเป็น ชินราชใบเสมานะครับผมนี่ นี่นะครับผมด้านหลังนะ นี่นะครับผม สวยๆเลยนะครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับผมรายการที่35นะครับผมรายการที่35นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่36นะครับผมรายการที่36ครับพี่ๆครับเดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนี่รายการที่36เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดระหารไร่นะครับนี่นะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ครับผม รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่36นะครับพี่ๆรายการที่36เลยนะครับ มีสนใจรายการไหนนะครับผมทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมต่อที่รายการต่อไปรายการที่37นะครับผมรายการที่37นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับผมพ่อแช่มวัดฉลองนะครับผมจังหวัดภูเก็ตนะครับพี่ๆนะอยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับผมอยู่ในกรอบในกล่องแบบนี้สวยๆนะครับพี่ๆดูหน้าตาก่อนนะครับ หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ รายการนี้รายการที่37นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่38นะครับผมรายการที่38นะปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับด้านหลังเป็นหลังหนังสือนะครับผม วัดช้างให้นะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่38นะครับผมรายการที่38นะ รายการต่อไปนะครับพี่ๆครับจะเป็นรายการที่39นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อวัดหัวนานะครับเหรียญหลวงพ่อวัดหัวนานะครับผมปี07ด้านหลังเป็นยัน5รุ่น1นะพี่ๆนะ2507นะครับผมเป็นรุ่น1ด้วยนะครับผม พ่อวัดหัวนานะครับเหรียญสวยๆเหรียญคมๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นรายการที่4ขออภัยครับรายการนี้นะครับรายการที่39นะครับผมจะขึ้นเลข4อย่างเดียวเลยผมอะ ต่อที่รายการต่อไปนะครับ จะเป็นรายการที่40นะครับพี่ๆครับรายการที่40เหรียญหลวงพ่อกันนะครับผมเลี่ยมกันน้ำนะเลี่ยมกันน้ำเลี่ยมกรอบสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับรายการนี้รายการที่40นะครับ นี่นะด้านหลังนะครับ ต่อที่รายการต่อไปครับพี่ๆครับรายการที่41นะครับรายการที่41นะครับผม จะเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนะจะเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้จะเป็นบางขุนพรหมนะครับนี่นะรายการนี้รายการที่41นะครับผมนี่ด้านหลังนะครับพี่ๆนะ ด้านหลังนะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่42นะครับผมรายการที่42ครับพี่ๆครับจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นยันอกเรานะพี่ๆนะด้านหลังเป็นยันอกเรานะครับ นี่เลย รายการที่42นะครับผมรายการที่42ครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่43นะครับรายการที่43เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยภาษาที่โกนะครับผมนี่ หลวงพ่อรวยนะครับด้านหลังเป็นไก่นะ เป็นเหรียญกฐินนะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญหน้าใหญ่นะครับรายการนี้นะครับรายการที่43นะครับผมรายการที่43นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมเหรียญปู่โต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอายุครบ82ปีนะครับผมที่ระลึกนะครับนี่รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่44นะครับ ปี11นะครับพี่ๆนะปี11นะครับนี่เลย เลี่ยมเป็นเลี่ยมกันน้ำนะกรอบสวยงามพระสวยงามนะครับ รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่44นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นพระปิดตานะพี่ๆนะแต่นี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับผมไม่ทราบที่จริงๆมีรอยจานด้านหลังด้วยนะเนี่ยมีรอยจานด้านหลังด้วยนะครับผม เป็นพระปิดตานะครับ รายการนี้นะครับรายการที่45นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมจะเป็นตะกรุดนะผมขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะจะเป็นตะกรุดนะครับผม อันนี้จะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับนี่นะ ตะกรุดหลวงปู่ทิมนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ต่อโค้ดเลข3ตะกรุดหลวงปู่ทิมนะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับจะเป็นรายการที่46นะครับผมรายการที่46นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่47นะครับรายการที่47ครับพี่ๆครับจะเป็นปลัดขิกหลวงพ่ออีนะครับพี่ๆนะหลวงพ่ออีนะครับ นี่นะรายการนี้นะครับรายการที่47นะครับรายการที่47นะครับจะเป็นปลัดขิกหลวงพ่ออีนะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่48นะครับผมรายการที่48ครับ เป็นพระปิดตานะพี่ๆนะนี่องค์นี้นะ นี่เลย สายใต้นะพี่ๆสายใต้นะครับ สายใต้นี่ก็ทำผิวสวยนะครับผมนี่นะ เป็นพระปิดตานี่นะครับผม รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่ 48 นะครับผมรายการที่ 48 ครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ 49 นะครับผมรายการที่ 49 ครับพี่ๆครับอันนี้จะเป็นหมวกนะครับนี่นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นอะไรนะ แต่มีน้ำหนักอยู่นะพี่ๆนะมีน้ำหนักนะ รายการที่ 49 นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่ 50 นะครับผม นี่เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่ 50 นะครับพี่ๆนะจะเป็นเหรียญนะพี่ๆนะ นี่ จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อเจ๊กนะครับผมหลวงพ่อเจ๊กวัด เขาแดงตะวันตกนะพี่ๆนะ นี่เลย ด้านหลังเป็นยันนูนนะครับพี่ๆรายการที่ 50 ครับผม นี่เลย สำหรับวันนี้นะครับผมช่องวสันต์พระเครื่องนะครับผม EP ที่ 48 นะครับพี่ๆครับมีทั้งหมด 50 รายการนะครับรายการละ 300 นะครับผมจัดส่งให้พี่ๆทุกท่านฟรีนะครับผมฟรีค่าจัดส่งทุกรายการเลยนะครับผม ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะครับผมเบอร์โทรนะครับ 0832175542 นะครับผมวันนี้วสันต์พระเครื่องกราบสวัสดีครับ